ก็เลยตามหลวงพ่อว่าบวชเป็นพระแล้วเราจะต้องเป็นเนื้อนาบุญที่ดีของญาติโยม ตอนนั้นเป็นตำรวจศีลตั้งห้าข้อนี้ไม่มีเลยตำรวจมีเพื่อนมีฝูงมีการสังสรรค์สุรานารีมาแน่นอนก็ผิดศีลข้อสามอีกไม่มีเงินก็พูดเท็จกับทางที่บ้านบอกไปเข้าเวรที่จริงไม่โน่นไปเที่ยวมีสาวอะไรมาติดเยอะเราไม่มีศีลเงินเดือนติดลบเลยนะจากเงินเดือนที่ว่าได้หมื่นกว่าใช้เกินไปตั้งหมื่นสี่หมื่นห้าก็เลยติดลบต้องหาเงินมาเพิ่มให้กับเจ้าหน้าที่การเงินผิดศีลตั้งห้าข้อแน่นอนอยู่แล้วมีอำนาจใช้อำนาจในทางที่ผิด จังหวะพี่หลวงพี่ได้ฟังวิทยุบังเอิญได้ยินเสียงหลวงพ่อนั่งฟังหลวงพ่อองค์นี้ทำไมเสียงเพราะมากแล้วก็วิธีการเทศของท่านไม่เหมือนกับพระวัดทั่วไปแล้วก็มีธรรมะที่ดีๆเป็นธรรมะที่หลวงพ่อมาถ่ายทอดเข้าใจได้ง่ายมากหลวงพี่ก็ตามหาหลวงพ่ออยู่ที่ไหนบังเอิญว่ามาเจอกับศูนย์กัลยาณมิตรหาดใหญ่มาศูนย์เกือบทุกวันเพื่อที่จะนั่งสมาธิกับหลวงพ่อฟังธรรมของหลวงพ่อคลิปนั่งสมาธิของหลวงพ่อหลวงพ่อจะสั่งสอนไปเรื่อยๆทำไมชาตินี้ถึงไม่รวยหลวงพ่อก็อธิบายฟังว่าเนื่องจากว่าเราขาดให้ทานเราไม่มีศีลและเราขาดการนั่งสมาธิหรือว่าภาวนานี่แหละก็เลยเกิดจุดเปลี่ยนเราก็เป็นตำรวจมาเงินทองไม่เหลือหลวงพ่อสรุปศีลให้ฟังสีเลนะสุคติงยันติหมายถึงว่าศีลทำให้มีความสุขสีเลนะโภคสัมปทาหมายถึงว่าศีลเนี่ยทำให้มีโภคทรัพย์หรือร่ำรวยได้สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยหมายถึงว่าถ้าชาตินี้เรามีศีลห้าชาติต่อไปก็ศีลอีกทำไปเรื่อยๆกลายเป็นบารมีสามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ซึ่งมาเข้าใจกับหลวงพ่อก็เลยลองปฏิบัติดู มีทางมาแห่งเงินช่วงนั้นก็อยู่ในลักษณะการติดลบทางภรรยาเขาก็ไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆก็เลยมาขายของแล้วก็มีนายหน้าที่ดินเผอิญว่ามีเรื่องมีราวแล้วมาขึ้นโรงพักแล้วก็มาทานข้าวได้คุยไปมาก็ได้ไปทำธุรกิจเกี่ยวกับเป็นเถ้าแก่ขายฝากที่ดินซึ่งไปกู้เงินสหกรณ์ตำรวจ สามแสน บาททำมาจากพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วก็มาถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ว่าพบวัดธรรมกายก็เลยมีเงินมีอะไรขึ้นมาก็ได้ฟังธรรมหลวงพ่อยิ่งมาใหญ่เลยไม่ได้ผิดศีลนั่งสมาธิให้ทานชีวิตก็ดีขึ้นทางมาเงินนี่มามากก็มีทำที่ดินขึ้นมาเรื่อยๆจากเงิน สามแสน มาเป็น หกแสน มาเป็นล้านกว่าสี่ล้านขึ้นมาเลยสมมติว่าได้มาหนึ่งล้านก็ สองแสนห้า เนี่ยทำบุญก็ส่วนมากมาทำบุญวัดธรรมกายตั้งแต่ปีห้าสิบขึ้นมาแล้วส่วนมากจะปีละแสนเป็นกฐินหลวงพ่อเมื่อได้ฟังตามหลวงพ่อแล้วประสบความสำเร็จทุกอย่างเมื่อปีสองห้าห้าสองขึ้นไปพนาวัดลาเจ็ดวันเพื่อที่จะไปปฏิบัติธรรมตอนนั้นเริ่มเงินทองจะมีละขายฝากได้แล้วก็ทำบุญมาเรื่อยก็หนุนนำมาเรื่อยๆก็ตัดสินใจบวชรุ่นเข้าพรรษารุ่นที่ยี่สิบห้าปีนั้นหลวงพี่ก็มีเงินเข้ามาเยอะมากที่ดินซื้อมา เจ็ดแสน ขายได้ไปล้านสี่หลวงพี่เลยมาทำอาคารคุณยายร้อยปีที่เรานั่งอยู่เนี่ยสามแสนบาทเอาบุญมาฝากด้วยนะทำสามแสนเลยอู้ทวีใหญ่เลยอยากบอกว่าถ้ามีศีลเนี่ยรวยแน่นอนหลวงพ่อชี้นำว่าพื้นฐานของชีวิตมนุษย์จะต้องมีศีลถ้าไม่มีศีลแล้วจะลำบากจะยากจนจะไปทำอะไรก็ลำบากแต่หลวงพี่นี่สึกไปก่อนเนื่องจากว่ามีภารกิจเกี่ยวกับข้าราชการตำรวจ หลวงพี่ย้ายมาอยู่สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่หลวงพี่อยู่ชุดยาเสพติดไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่มีศีลห้ากลับจากเวรสวดมนต์ไหว้พระไปวัดไปวานั่งสมาธิตามที่หลวงพ่อบอกต้องมีศีลห้าได้ตอนที่เป็นตำรวจพวกที่ว่าจับได้พูดให้ฟังเรื่องศีลเรื่องบาปกรรมต่างๆทำความดีก็ได้ดีทำไม่ดีก็ไม่ได้ดีถ้าเกิดว่าเราค้ายาก็มีความผิดศีลข้อห้าส่วนมากจะเน้นเรื่องศีลห้านะ รถย้อยตำรวจเอกให้ความนับถือยกมือไหว้พอปลดเกษียณแล้วอำนาจมันไม่มีจากคนที่เคยรู้จักเขาก็ไม่เกรงใจเหมือนตอนที่เป็นตำรวจก็เลยรู้สัจธรรมว่าเกิดมาตั้งอยู่ดับไปมาเอาบุญดีกว่าหาเงินหาทองให้กับทางบ้านให้กับลูกเราก็หามาหมดแล้วแล้วจะหาไปก็ไม่มีค่าอะไรมากมายแล้วแต่ถ้าเรามาบวชเป็นพระเราเอาบุญไปฝากให้ทุกวันไม่ดีกว่าเหรอก็เลยพูดให้เขาฟังทางลูกก็สนับสนุนเลยโยมลูกโยมศรีกาโยมทางบ้านก็สนับสนุนแต่ว่าการที่จะตัดสินใจออกจากจุดๆนั้นมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากกันนึกถึงคำหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าในโลกนี้สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือบุญแล้วก็บุญเท่านั้นที่จะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติก็เลยตัดสินใจจากเป็นดีกว่าตายมาจากเพศฆราวาสเพื่อที่จะมาเกิดใหม่ในเพศสมณะทางครอบครัวก็ดีใจขอโมทนาบุญกับหลวงพี่ด้วยก็ได้มาบวชแล้วนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระทำทุกอย่างที่ว่าทางหลวงพ่อบอกมาหลวงพ่อทำอะไรก็ทำตามหมดว่าไงก็ว่าตามกันก็เลยได้บุญส่งบุญไปให้ทางคุณพ่อทางครอบครัวทุกวันก็เลยตามหลวงพ่อว่าให้บวชเป็นพระแล้วเราจะต้องเป็นเนื้อนาบุญที่ดีของญาติโยม ก็อยากจะบอกเพื่อนตำรวจประชาชนทั่วไปที่ฟังคลิปนี้ด้วยความมั่นใจว่าทางที่หลวงพี่เดินมาเนี่ยเป็นทางที่ถูกต้องที่สุดแล้วหลวงพี่เห็นภายในวัฏฏะสงสารอยู่เป็นพระมีโอกาสสร้างบุญสร้างมีเป็นการย่นระยะเวลาเพราะเราสามารถที่จะสร้างบุญสร้างมีได้จากห้าข้อมันมาสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อยิ่งทำยิ่งได้มากยิ่งทวีคูณนึกถึงพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระบรมครูของพวกเราเนี่ย
เส้นทางชีวิตสมณะนี่ไงล่ะเป็นเส้นทางที่ถูกต้องและดีงามไม่ใช่ถูกต้องอย่างเดียวด้วยดีงามด้วยทั้งดีและงามเป็นชีวิตสุดท้ายในสังสารวัฏเอาใครเป็นต้นแบบก็เอาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไงล่ะสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเดิมเป็นพระราชาเป็นกษัตริย์มีสมบัติพระสถานมากมายมีความสุขเยอะแยะยิ่งกว่าคนธรรมดาแต่ท่านยังลาออกจากความเป็นกษัตริย์ไม่ปรารถนาสิ่งเหล่านั้นทั้งๆที่เป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายปรารถนาดิ้นรนขวนขวายตลอดชีวิตแล้วก็ออกบวชเพื่อจะได้มีโอกาสว่างจากพันธนาการของชีวิตแล้วก็มาทำจิตให้สงบจนกระทั่งพบหนทางความหลุดพ้นและหลุดพ้นได้เข้าถึงความสุขเป็นอมตะ
ขอขอบพระคุณหลวงพ่อในความกรุณาความเมตตาที่ให้ลูกได้พบทางสว่างลูกจะขอติดตามหลวงปู่หลวงพ่อแล้วก็คุณยายไปทุกภพชาติเพื่อที่จะถึงที่สุดแห่งธรรมไม่ได้ขอบพระคุณครับหลวงพ่อครับ